โน่นเดี๋ยวเราไปเก็บสตอกัน หนูมาอาบแดดทำไม ฮะ หนูไม่ร้อนบ่ โอ้ ไม่ร้อนเลย เงาะต้นนี้ ปีนี้ไม่ออกลูกให้กินเลย น้อยใจอะไรก็ไม่รู้ หรือว่าขนุนเบียดก็ไม่รู้ ใส่น้อยใจขนุน ขนุนโต แล้วก็บังแดดบัง โอ้ เป็นอยู่ เป็นสองลูก เป็นอยู่ เป็นอยู่ สองลูก อ่ะ สุกเด้อ สุกให้กินเด้อ อะโวคาโด จะต้องแข่งกันกับพี่ใหญ่คือ มะม่วง มะม่วงโชคอนันต์ กับลำไย ลำไย ลำไย ลำไยไหทองคำไหม อะโวคาโดนะจ๊ะ นี่ เราจะเก็บสตอ เราใช้เลื่อย อุปกรณ์ในการเก็บสตอเรา เลื่อยแล้ว เหลือแค่จะดึงลงมายังไง นี่ เอื้อมถึงแล้ว จุ๊บ เจ้าของเขา เจ้าของเขาเยอะแยะเลย ขอหน่อยนะสักช่อ อย่าหวงหลาย เอาไม้ชันเก็บกัน ต้นอีกช่อนะ ช่อนั้นยัง เอาไว้อีกให้แก่ก่อน นี่อีกช่อหนึ่ง อ้าวสามช่อ หนึ่ง สอง สาม ว้าว โตเร็วเหมือนกันนะ โตเร็วโตเร็ว เรามาเก็บใบมะกรูด กว่าจะเป็นผัดสตอได้ โอ้ย อ c เซสซอรี่มันเยอะจริงๆ ไหนละมะกรูด เอ้ยเนี่ยไม่ใช่ใบมะกรูดนะจ๊ะ มันคือใบไม่แน่ใจว่าส้มโอหรือว่า มะนาว หรือว่าอะไรต้องมาลุ้นกัน โอ้ น้อยนา น้อยนา น้อยอะน้อยนา นั่นคือสิ่งต่อไปที่เราจะทำ เก็บน้อยนากัน แต่ตรงนี้เราจะเก็บมะกรูด เนี่ยที่มาของ ใบมะกรูด ต้นมะกรูดแต่ออกลูกออกมาเป็นใบส้มโอ เพราะว่าส้มโอกับต้นมะกรูด เขาอยู่คู่กัน คนไม่รู้เรื่อง มีคนไม่รู้เรื่อง <laughs> มาเก็บ ใบส้มโอเนี่ย <laughs> ไปแล้ว เอาไปใส่ต้มไก่ <laughs> เพิ่นเข้าใจว่าเป็นใบมะกรูด ใบมะกรูดเนี่ยต้องเป็นใบเล็กๆ ใบเขาก็จะเล็กกว่า ไหนล่ะกิ่งมะกรูด อย่าว่าแต่บางคนเลย ยายเองก็ยังสับสนเลย โอ๊ย จะเอาถึงไหมเนี่ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยนะ จะเอากิ่งนั้น ถึงไหมเนี่ย มีดนี้มันไม่คมนะ อันนี้คมกว่า มาลุยกันเรา พิธีกรรม แกะสะตอ เอาแกะไง แกะไงล่ะเนี่ยถึงจะง่าย ดูวิธีแกะสะตอ เอางี้แหละก่อน 1 เดือนผ่านไป แล้วเราก็แกะสะตอเสร็จ ได้หนึ่งจาน หนึ่งจานพูนๆ ไปผัดใส่หมูสับ กุ้งสด แล้วก็พริกขี้หนูกะปิ ดูว่าโปรเจกต์นี้เราจะออกมาหน้าตายังไง เราทำงานเป็นแผนกจริงๆ แผนกผัดมาแล้ว แผนกผัด แล้วก็เตรียมเครื่องด้วย กะปิ เราซื้อมาสองรส อันนี้กะปิหวาน อันนี้กะปิเค็ม ปกติถ้ายายผัดเองยายก็จะโขลก โขลกเนี่ย โขลกพริกขี้หนู โขลกกระเทียม ใส่กะปิ ถ้ายายเป็นคนผัดนะ แต่วันนี้ยายไม่ได้ผัด ยายมีแผนกผัด เจ้าหน้าที่ผัด แผนกผัดเขาบอกว่าให้โขลกแต่กระเทียม โขลกแค่กระเทียม กระเทียมพอหรือยัง เนี่ย กระเทียมพอหรือยัง แผนกผัดบอกว่าโขลกแค่กระเทียมก็พอ ส่วนกะปิจะละลายน้ำ กำลังละลายน้ำ อีกสูตร เราจะได้ชิมแบบนี้บ้าง มีหอม มีพริกขี้หนูหั่น แบบเดิมคือบุบใส่กับกะปิ แต่แบบใหม่ไม่ต้องแล้ว กุ้งพร้อม หมูสับพร้อม เราจะแอบไปดูตอนเขาผัด เสร็จเรียบร้อยแล้ว สะตอผัดกุ้งเรา เครื่องเคียงเรา มีโคขุน พริกกะปิ ฝีมือยายเอง มาค่ะ ชวนแซ่บ กินด้วยกัน